เจ้าหน้าที่กู้ภัยทยอยนำผู้ป่วยโควิด -19 37 คนขึ้นรถตู้และรถกู้ภัยเพื่อส่งตัวไปรักษาที่จังหวัดกาฬสินธุ์หลังรถบัสมูลนิธิเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ที่ไปรับผู้ติดเชื้อซึ่งต้องการเดินทางกลับจากกรุงเทพมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาชนท้ายรถบรรทุกพ่วงบนถนนมิตรภาพที่จังหวัดนครราชสีมาแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขนย้ายส่งต่อผู้ป่วยนะคะพร้อมกับประชาสัมพันธ์ผู้ใช้รถใช้ถนนให้คอยสังเกตหากมีรถกู้ภัยหรือรถบัสที่เปิดไฟฉุกเฉินขอความร่วมมือให้หลบหลีกเพื่อให้รถสัญจรได้สะดวกเนื่องจากไม่สามารถจอดพักรถได้ค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากใช้เรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงและโรคอัมพฤกษ์ภายในหมู่บ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดหลังแม่น้ำเมยล้นตลิ่งเข้าท่วมจนรถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเนื่องจากผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องเร่งนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับผู้กักตัวตามมาตรการป้องกันโรคและผู้ประสบอุทกภัย ล่าสุดพบว่าฝนที่ตกลงมาในชายแดนทำให้แม่น้ำเมยยังคงมีระดับสูงค่ะทั้งในฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาหมู่บ้าน ท่าขนส่งสินค้าตลอดแนวชายแดนถูกน้ำท่วมเสียหายค่ะ ส่วนที่ลำปางสาธารณสุขจังหวัดร่วมตรวจความพร้อมที่สถานีรถไฟบ้านผาลาดซึ่งถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่รองรับผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยซึ่งเดินทางด้วยขบวนรถไฟพิเศษเพื่อกลับมารักษาตัวที่จังหวัดลำปาง โดยการรับส่งได้มีการเตรียมความพร้อมระบบการป้องกันการกระจายเชื้อตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขในทุกขั้นตอน ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อหาแนวทางควบคุมการระบาดโดยเฉพาะในแคมป์คนงานหลังพบแรงงานข้ามชาติติดเชื้อในพื้นที่ป่าตองถึง 13 คนค่ะ โดยที่ประชุมได้มีมติให้เร่งสำรวจแคมป์คนงานในทุกพื้นที่และสุ่มตรวจหาผู้ติดเชื้อให้แล้วเสร็จใน 3 วันพร้อมกับจัดทีมลงพื้นที่ควบคุมการระบาดสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ
เหมือนฉลามที่